บอกไหม
นึกว่าจะให้เราจริงๆ
ลงมาหยิบ ถ้าท่าคุณชายขนาดนั้น
พี่
พี่ดีโอเค
ไม่ได้สายชาร์จจริงเหรอ
พี่คชา
แบตเราหมดนะ
ฝากเค้กเอาไว้ กับพี่เตย
แบตเราหมด ยืมหน่อย
เรายืมปลั๊กเลยได้ไหม
แล้วคือแบบเตรียมมาให้เลยนะ
เอยโยจิจิ
พี่คาชาเปียกไหมเขาเล่นสงกรานต์ เปียกไหม
ไม่ถึงวัน
พี่คาชาขอแบตสำรอง
ถ้าทุกคนจะกดโทรศัพท์
ทุกคนเดินหลบให้กระชา กระชาก็หลบอ่ะ ทุกคนหลบให้กระชาแล้วกระชาก็หลบไง คุณชาย ไปไหนล่ะ อยู่เนี่ยแหละโน้รถเยอะ แล้วจ้า
อันนี้ใครอ่ะไม่รู้จักปะ ไม่ใช่คนดิ คนดิ รู้จักปะรู้จักปะแจ็คเขาเหรอ
ชาไปไหนอ่ะ
บ้าน
กลับบ้านทำไมมันหนัก
ไปกระชา1 2 3 4 5 6เอาไม่ทัน
ถ้าพรุ่งนี้พี่มาเย็นอย่างเงี้ยจะเจอชาไหม
ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
อยู่ถ่ายให้หน่อยดิ
น่าจะอยู่ทั้งวัน
แต่ไม่ดึกดึกไหม น้องกลับแล้วก่อน ใช่น้องเดินออกมาแล้ว
โอ้โหทะเล
ใช่เชียวก้าหน่อยครับ
กลับด้านให้เราด้วย
ใครบอกให้กระชาถ่ายรูปให้เราหรอก
ตรงไหม
ไหนใครถ่ายรูปคู่อ่ะ
แม่อยากถ่ายอ่ะ
นี่กระชาเป็นคนไม่กล้าถ่ายรูปคู่กับชา เร็วๆวัน ขอโทษค่ะ
ชาถ่ายคู่ด้วย
1 2 3
เขาชาขอรูป
ขอโทษกดใหม่
แป๊บนึงนะลูก
เมื่อเช้าไม่ใช่เกียร์คู่นี้
อะไรครับ
เมื่อเช้าไม่ใช่เกียร์คู่นี้
มาเขาก็ได้มาพี่คาชาเราไม่เจอพี่คาชาอีกตั้งนาน
หนึ่งสอง
เราก็ไม่ได้เจอกันใส่ตั้งหลายชั่วโมงนะ
พรุ่งนี้ก็ไม่ได้เจอ
เมื่อไหร่ไปดูไหมล่ะพี่มาก
ไม่ว่าเมื่อว่าง
ไม่เมื่อว่าง กลัวผีอะดิ
ขอบคุณครับ
พี่กระชา
ยังไม่รู้
ไม่มาเลย
น้องยังไม่มาเลย
ไอ้น้องไม่มาเลย
แล้วต้องไปกินส้ม
เลยถ่ายใช่ไหม จับเข้า
ถ่ายกระทาเลยสั่นลูก
มันติดแล้วมันติดไป4-5 รูปแล้ว
ติดคันจริง
ขอบคุณ
พี่กระชารูปเดียวหน่อย
อะไรนะครับ
รูปเดียวหน่อย
ครับ
อ่ะเข้าไปเอาเข้าไปก่อนเขาเขิน เขาเขิน
ดิ้นอ่ะ
เขาบอกเขาไม่ได้เจอตั้ง3 เดือนนะเนี่ย
วันจำหน้าพี่คาชาได้แล้วเหรอ
ทำไมห่างจัง พี่กระชาหนึ่งรูปอ่ะ
หายหมดเลย
เขาทิ้งพี่คาชาแล้ว
เขาไปกินข้าวเขาพาไปกินเขาไปหรอ
กระชาหนึ่งรูปหนึ่งสองสาม
4 5
เฮ้ยใครเอามือถือมาบ้าง
พี่แนน
เขานี่ไง
พี่ถามให้อยู่
ได้แล้วขอบคุณ
บายบาย
bye bye กลับบ้านดี
พี่กระชาวางรถชน
พรุ่งนี้เจอกัน
กระชาไปกินข้าวเหรอ เขากินกับน้องเขาเพื่อนเขาค่ะ
สวัสดีครับ bye bye ขับรถดีๆนะครับ สวัสดีครับ bye bye
กระชาเดินไปเลยลักเกีย
bye bye
บ๊ายบายครับ
ได้กลับไงอ่ะ
ไปกันไหม
ไปกันไหม
ไปกันป่ะ
ไปกัน
อย่านอนดึกนะ
นอนเช้าเลยนะชายอย่านอนดึก นอนเช้าเลย
หัวเราะหัวเราะน่ากลัวมาก
เข้าได้เหรอนั่นน่ะ
ไม่ได้
เข้าไม่ได้
เล่นลูกแดงๆได้ยัง เล่นลูกแดงๆได้หรือยัง
ไอ้ดึงที่เมื่อวานเนี่ย
ที่เป็นไม้
ไม้เมื่อวานเนี่ย เออนั่นแหละ
ทำเสียง
ทำเสียงด้วย
ไม่ได้ยาก
อะไร มีคนบอกอาชาเล่นโป
ใครบอกครับ
ไอ้เขาไอ้เขา
มั่วมากเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย
ใช้หมอน
เขาจะเปิดแสงอะนะ เอ๊ะ เขาไม่สามารถแล้วเขา
เจโน่สวัสดี
เขาไม่ไฟเจ้าน้องสวัสดีค่ะ
พี่คาชาพรุ่งนี้แต่งตัวแนวอะไร แล้ววันนี้ล่ะ อันนี้ก็ร้อนหน้าแล้วล่ะ วันนี้มีใครพี่คาชาเหมือนเป็ดเลย
ระวังนะคะ
ระวังรถน้องบิว
น้ำมือตบหมวก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
อืม
ไหนวะ